ดีครับน้องเรด้าพาเพลินนะครับวันนี้น้องเรด้าพาเพลินมาเล่นน้ำป๋องเป๋งป๋องเป๋ง ขาลอยไอเรด้าขาลอย ป๋องเป๋งป๋องเป๋ง
จะตีขาชี้จะตีขาชี้ตีขาชี้ตีขาชี้
ฝึกไว้ครับเขาจะได้เวลาไป
ตีขาตีขาตีขา
โตขึ้นเขาว่ายน้ำแล้วเขาได้ไม่กลัวเวลาขาเขาไม่ถึงพื้นนะครับ
ตีขาตีขาตีขา ตีขาตีขาตีขา
ไอเรด้าพาเพลิน เรด้า จ้าเอ๋ ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มยิ้มแล้ว ยิ้มหน่อยจิ ยิ้มหน่อยจิ ยิ้มหน่อยจิ
ดีไหมลูก ดีไหมเย็นเย็นไหม เย็น
ตีขาลูกตีขาแม่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเดี๋ยวรูด เย้ตีขาลูกตีขาน้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเย็นขาลอยดงดิ้งดุ้งดิ้ง
ตีขาจิจ้าตีขาจิ
ตีขาสิ
เออ
ฝึกเลยลูกตีขาตีขาเลยว่ายน้ำนะ
นี่ไง ตีขาตีขา
นั่นแหละเวลาไปว่ายน้ำเราจะได้ไม่กลัวเวลาขาไม่ถึงพื้นนะ
จุ้งจริงจุ้งจริง จุ้งจริงจุ้งจริงจุ้งจริงจุ้งจุ้งจุ้งจริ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 งจุ้ง
<laughs>
เดินจิลูกเดินจิเอาเหมือนเดินเดินจิเกาะขอบเดินเดินจิเกาะขอบเดินเดิน
ครั้งแรกครับเขายังกลัวๆอยู่นะครับ แต่เขาเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำมากเลยเดี๋ยวต่อไปเขาคงสนุกสนาน
แต่ไม่ร้อนนะ
เรด้า
แม่เปิดน้ำ
bye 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 จ้าเรด้าพาเพลินจ้า
ที่รถมันอยู่ที่